ສະບາຍດີ
สบายดีพี่น้องปองปลา เอฟ ซี ที่เคารพฮักเบอร์จุขู่ทุกคนมาโมนี่พบพอกับเบาแกกับเบาลำผ้าแสบเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเลย
แม่น
บ่ว่าจะเป็นสองทาง Facebook หรือว่าสองทาง YouTube
มีบ่าวจอยมานำ
ก็เป็นชื่อเดียวกันเลยพี่น้องเด้อชื่อเบาแกพาแสบเบาลำพามวน
อืม
แล้วก็ฝากกดติดตามผลงานฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบาแกพาแสบเลยพี่น้องเด้อกับเบาดำพร้อมเบาใจพร้อมนี่มาพี่น้องมามื้อนี้ไล่เมนูแซ่บไปเลยนี่เมนูยาปากนี่เมนูซอยจุ
โอ้คักคักคัก อันนั้นบ่อาหารเสือบ่
อาหารเสือบ้านนี่กินลาบเสือมื้อนี้กินอาหารเสือมื้อนี้
หักเลขออกข่วยได้
เฮ้ยมันจะออกเสือมื้อนี้มื้อนี้มีตับมีซีนสันมีสามสิบกีบมีผักมีหมากหาบางอย่างแจ่เพียคมๆ
ก็ดีได้กินอาหารเสือถ้ากินอาหารข่วยเฮาบ่หันกินเนี่ย
เป็นหยาเนาะ
แล้วมันเป็น <laughs> ฮะ
มาพี่น้องมา มาจะรอเห็ดซอยตอนใส่ให้บ้าลำ
อ่าเจ้าซอยซะเพราะว่าเฮาบ่ทันมีหม้อง้นั่งอยู่
โอ เอาตอนใหญ่ฉันไว้บ่ลำ
เออน่ะจ้ะ
โอ้โต
ปาด
เอาตับก่อนเนาะ
อืม
เน้นตับก่อนเนาะมันจะคักเนาะกินแบบสดๆพี่น้องเอ้ยมันเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่ท่าเซท่าของกินอยู่เหือพี่น้องเอ้ย
ท่านจอยมันไปแซนขี่คือเอาไปนอกคน
กูอยู่นี่นี่
โอ้ย
ท่านใจเพิ่นจะงุมหอยติลงงุมหอย
เอองงมามามาจอย
ฮะ
มาตีบักกันนี่มันกำลังซอยเนี่ยมามา
เมียบ่ให้กินดิบ
หืม
โอ้พี่น้องเอ้ยบ่มีเคียงพี่น้องเอ้ย
ก็กินไปน้ำซอยไปน้ำตี
บ่ได้เอาเคียง
เออกิน
เอ้ยบ่ได้บ่ได้เว้ย
มันจะเออมามา
อากาศนะออกอากาศจะได้เมียเห็นกินดิบเมียสิเว้าให้อีก
มามาบ่ใจมาบ่ลำมา
เออโอ้มีซอยอยู่บ่โอ้มีหานั่นบ่
นี่เพื่อนเอิ้นว่าสามสิบกีบพันตับเนาะ
โอ้
สามสิบกีบห่อตับ
บ่าวแก่นี่น่าก็มักกินเนาะ
โอ้คนคน
สุดยอดสุดยอดเขาบ่เคยเห็นบ่าวดำกินจักเทื่อ
เฮียใส่พวกเจ้าแล้วก็แล้วนะ
เอ้ย
เอาคำใหญ่ๆคำนี่คำแดงแหงมันนี่
อืม
เพื่อพี่เพื่อน้องสุขุสุขคำนี่มาแสบบังกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แซ่บบ่
ผม
โอ้แจ่วมันคนเนาะ
อืม
เดี๋ยวผมขอเล่างง
หืม
อืม
ไปใช้ไปงมหอยต่อยบ่
เอา
อืมบ่บอกหลายอย่าหางมากินหนูเนาะ
อะไรทางเห็นด้วย
บอกหลายเพิ่นจะรำคาญ
อืม
แปลกไหมเนี่ย
มาแล้ว
อืมอืม ใส่ของว่าจอย
นี่ของบ่าวจอย ไงไปเสียนะ
แต่ก็ให้อันนี้ลายเนาะ ก็ให้อันนี้มาลายเถอะ
อืม ประจำเลย
โอ้หันกันไปจำ โอ้สีนี่สนไม่สนเนาะ
อืม
แดงตอง
มาหาหมดเต็ม เต็มมาฮะ
บรรยากาศแคมของพี่น้องบรรยากาศแคมของ
อืม
หนึ่งแบบสามสิบกีบต้องพันตับเนาะมาลำเนาะ
อืม
บ่เป็นครับ
พี่น้องตับนี่ใหญ่งามๆเน้นๆเนี่ย
ใช้แบตเต็มอยู่ว่าแบตสิหมด
ตัวก็เปิดคือแบบ
บรรยากาศย่ามมื้อแลง ย่ำบ่ายๆกินซอยจูแก้มของ
อืม
โอ้เขาได้บ่ดำรวจ
ใช้สิถ่ายวิดีโอตัวใด
มอนถ่ายรถตัวแดง
อ๋อมันคือบ่เห็นภาพยังมืดเลย
เอา โอ้เอาไหมไหมเปิดไหม นี่มันเราเปิดตรงนี้ โอ้ย อ่าให้พันตับ ข้างแดงเลยนี่ เราลองกินให้เขาเบิ่งกัน กินผักนี่เขาบ่ให้เว้าเลย มันเป็นผัก
เรียกบ่
มันเป็นผักสมิธ
เดี๋ยวบ่กินจักเทื่อมีแต่เว้า ผู้สิถ่ายก็บ่จักสิถ่าย
โอ้ยผักหล่น
พวกเดี๋ยวเออ ทางที่เกี่ยวไง เอามาแต่ปีเกียร์ ปีข้างข้าวเนาะ ถั่วแผ่น นะพันซับจากบัตรคักๆนะ ห่อแบบกระยอเนาะ พระดำ
ชีวิตคนเฮาเนาะสิเอาหยังอีกเนาะ
อืม เดี๋ยวแบบโอตัวคมๆลำๆจังหน่อย
เจ้านี่เป็นหมู่ข่อยบ่ได้เด้เจ้า
เป็นจะได้
พวกกินแตะลิบบ่ทันได้กินสุก
อืม
คนสิเป็นหมู่กันนี่มันคนสิเป็นหมู่กันนี่มันต้องได้กินสุกกินดิบเด้อ
เอ้าเจ้ากินแต่ดิบแล้วยังบ่ทันได้กินสุก
นั่นแน่จังว่าบ่ทันได้เป็นหมู่กัน
เฮ้ยมันเพื่อนสวรรค์เนาะ
อืม
อืม
พอได้
บางคนก็ว่าเป็นเพื่อนตายเพื่อนตายสุดท้ายตายก่อนเพื่อนก็มีนะ
ไม่เป็นไรเนาะ ทางบอกเนาะ
เฮ้ยอืม กูหมายได้วะ เอา
อืมครับ อืมทำเนี่ย
โอ้สดสด เนี่ยมา บ่ข้าวพี่น้องบ่ข้าวสัก
มาข้าวหรอก
กิน
มันมาข้าวเดียวแล้วเบิด
โอ้ยไงหลาย ตรงนี้ สารพัดเกิด
โอ้ย
ใหญ่
หลายหลาย
ใส่ตอนใหญ่ๆนะบ่าวจอยเอง
เห็นหน้าเขาอยู่บ่เห็น ปากเขาบ่จัก
อืม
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 อืม จังมาเข้ากันได้จะได้เนาะกับบักหาเนาะ เป็นตะเงิดได้ โอ้มันตอนใหญ่พูด
อืม
พี่น้อง ตับใหญ่ๆเน้นๆเนี่ย
เน้นๆ
หอมสนามเบิ้งให้แบบพันกระยอเบิ้ง สมพันบาทสามสิบเกียรติต้องพันตับ มาบ่ลำเนาะ บ่จอยก็
มีหยังก็ฝากเลยเด้อฝากติดตามฝากผลงาน นี่ในโอกาสที่ว่าฝากเรื่อยแล้วเนี่ย ฝากอะไรก็ต้องเอาได้พี่น้องเลยครับเอานะนะฝากนะ แต่ว่าค่าฝากหมวยเสียดอกเนาะ
พี่น้อง
ค่าฝากหมวยเป็นเสียที
อืม
โอ้เจียวแสบด้วย ห่างนะหึ ไปเห็นไหเมียบ่
เปลี่ยนกันเฮ็ด
เมีย
เอง
มาดิใจ บางเนี่ยมันมากินหอยไป
เฮ้ยนุ่มหอยเหรอ
อืมมันจะหอย
ให้ออกไม่ได้หรอ
ฮะ
ออกไม่ได้หอย
เมื่อนาอาจจะมีคลิปหอยเนาะ
อืม ทั้งเผ็ดทั้งคม ทั้งมันเผ็ดเลย
มามาปลาใจมา เบิดก่อนนะ
เอาให้ว่าจ่อยนะเมื่อไหร่
อืม เห็นบ่ เสียบของเขาอยู่
จะเห็นดูบ่
ตับกระโดนนี่มันจะทั้งคมทั้งเผ็ด
สู้เขาไก่บ่
บ่ ตับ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  โอ้ตอนนี้มันซอยมาเหอะเขาเมื่อแต่
เออมันจังได
ตัดบ่ม่วน
มันจังไดตายหลายตอน
พักบ่ได้ไปเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไปตลาด พักบ่ได้บ่ได้ บางห้างก็เชี่ยหามาเก็บมาอยู่ข้างหัวข้างสวนนี่แหละ
น้ำเสียแล้ว
ครับหน่อยๆเนี่ย
กินบางนี่เนี่ยไปขับรถนี่จังได้กับบ่มีตำกัน
มีฮะ
อืม อืม เอาบ่จากบาทหนึ่ง
เพื่อจะ
อืมแก่ข่าว อืม
กินคือเกียมสิแลนสิปบนี่เนาะ
แต่เขาหายเนี่ยเลือกเขา
ขออนุญาตนั่งเหือ พ่วมตื่นแต่วันนี้เนาะ แต่เสาได้นี่
เมียเห็นคลิปนี้นี่ถือสำรวจอีกได้นี่
สำรวจไปใส่
ว่า กินดิบกินแดง
กินอีแดง บักเซียนถ่าเบิ่ง